Brand Perception คืออะไร และจะส่งผลกับธุรกิจของเรายังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ดี โอ เอ Podcast นะครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Brand Perception นะครับ ถ้าพูดถึง Brand Perception เนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นผลรวมนะครับ ทางความคิด ความรู้สึก แล้วก็ประสบการณ์ของลูกค้าที่มีต่อแบรนด์นะครับ ต่อธุรกิจของเรา ต้องบอกว่าในยุคใหม่นะครับ คนที่จะ ซื้อสินค้าสักชิ้นเนี่ย จำเป็นจะต้องหาข้อมูลอ่านรีวิวนะครับ เปรียบเทียบสินค้าต่างๆ อันนี้เป็นพฤติกรรมผู้บริโภคที่เป็นเรื่องปกติมากในยุคดิจิทัล เพราะฉะนั้น Brand Perception เลยเป็นเหตุผลสำคัญเหตุผลหนึ่งเลยครับ ที่ทำให้ธุรกิจบางธุรกิจหรือว่าแบรนด์ของเราเนี่ย ได้รับการเลือกจากลูกค้า ท่ามกลางการแข่งขันที่ มากมายเหลือเกินในยุคนี้ เพราะฉะนั้น Brand Perception เลยมีอิทธิพลมากๆต่อธุรกิจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ ถ้าเราพูดถึงแบรนด์ที่ มี perception ที่ดีและแข็งแรงมากๆ แบรนด์หนึ่ง อย่าง Apple นะครับ ไม่ว่าเราจะสนับสนุนเขาผ่านโทรศัพท์ ผ่านโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ หรือสินค้าอะไรก็ตามนะครับ ต้องบอกว่า Brand Perception ที่ดีของแบรนด์ Apple เนี่ย ส่งผลให้เขามีรายได้ที่เติบโตขึ้นมหาศาลนะครับ เพราะว่าลูกค้าที่มี perception ที่ดีต่อแบรนด์ Apple ก็จะแชร์เรื่องที่ดีออกไปในโลกออนไลน์ก็ดีนะครับ หรือว่า กับคนรอบตัว คนในครอบครัวเพื่อนฝูงต่างๆ ก็จะเกิดคนที่สนับสนุนแบรนด์ Apple ต่อเนื่องในวงที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ ถ้าพูดถึงองค์ประกอบที่ทำให้เกิด Brand Perception นะครับ ก็ประกอบอยู่ หลายปัจจัยเหมือนกันนะครับ เรามาพูดกันที่ส่วนแรกเลยคือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ส่วนนี้สำคัญนะครับ ถึงแม้จะดูเป็นเรื่องนามธรรมก็ตาม ถ้าเรานึกถึงโฆษณาประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพนะครับ เรามักจะเห็นสื่อโฆษณาส่วนใหญ่ เชื่อมโยงกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นด้านของการ ให้กำลังใจนะครับ เป็นด้านของเอ่อ เอ่อความดราม่านิดๆนะครับ อาจจะเป็นบริบทของ เอ่อผู้สูงวัย พ่อแม่เด็กอะไรแบบนี้นะครับ เอ่อโฆษณาเหล่านี้ครับ เชื่อมโยงกับอารมณ์ของของผู้ฟังหรือผู้ชม แทบจะทันทีที่ได้ดูสื่อเหล่านั้นเลย เพราะฉะนั้นก็เกิดการจดจำหรือเกิดภาพจำกับแบรนด์ขึ้นครับ เมื่อถึงช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องซื้อประกันสุขภาพนะครับ ประกันชีวิตสักแบรนด์หนึ่ง และเชื่อไหมครับว่าแบรนด์ที่ได้เชื่อมโยงอารมณ์ความรู้สึกกับเราไว้เนี่ย มักจะโชว์ขึ้นมาในความคิดของเราหรือในหัวของเราเนี่ยเป็นแบรนด์แรกๆ ถ้าลองนึกตอนนี้นะครับ ถ้าเรานึกถึงประกันชีวิตประกันสุขภาพ มีแบรนด์ไหนบ้างครับที่เคยเชื่อมโยงกับอารมณ์ความรู้สึกของเรา ปัจจัยที่สองคือเรื่องของภาพลักษณ์นะครับ ต้องบอกว่าภาพลักษณ์เนี่ย เอ่อ เป็นเรื่องที่ยังอยู่ในกรอบของคำว่านามธรรมเหมือนกัน แต่ว่ามีความสำคัญมากครับ โดยเฉพาะภาพลักษณ์ในด้านของสีนะครับ เพราะว่า เอ่อ ภาพลักษณ์ด้านของสีเนี่ยส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึก ซึ่งจะนำไปสู่ เอ่อ การรับรู้หรือ perception ที่มีต่อแบรนด์นั้นๆ เพราะว่า เอ่อ ตัวมนุษย์นะครับ จะชอบเชื่อมโยงสีกับบุคลิกบางอย่าง หรืออารมณ์บางอย่างเสมอนะครับ อย่างเช่นเมื่อเรานึกถึงสีน้ำเงินใช่ไหมครับ เราเห็นความสุขุมใช่ไหมครับ เห็นความ เอ่อ เป็นทางการ เอ่อ แล้วก็รู้สึกไว้วางใจได้ ในขณะเดียวกันเมื่อเรามองสีแดงเข้ม เราก็รู้สึกถึงพลังใช่ไหมครับ รู้สึกถึงความตื่นเต้นโลดแล่นนะครับ กล้าทำสิ่งใหม่ๆ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนแกนไป เอ่อ เป็นสีพาสเทล แน่นอนว่าเราก็คงนึกถึงอะไรที่มันอ่อนโยนนะครับ แล้วก็ดู soft กว่านั้น เพราะฉะนั้นสีเลยเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีได้นะครับ ไม่ว่าเราใช้สีไหนมากำหนด character ของแบรนด์ก็ตามเนี่ย ควรจะเป็นการกำหนดให้เห็นภาพลักษณ์ที่ถูกต้องเกี่ยวกับแบรนด์นะครับ ให้คนมีภาพลักษณ์ที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับที่ตัวแบรนด์ต้องการ เพราะจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยสร้าง Brand Perception ที่ดีนะครับ ส่วนที่สามเป็นเรื่องของบุคลิกของแบรนด์หรือว่า personality นะครับ ต้องบอกว่ามีอิทธิพลต่อ เอ่อ การรับรู้หรือว่า perception ของแบรนด์เหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าไอ้ตัว personality เนี่ยจริงๆมีหลายทฤษฎีมากนะครับ ที่นักการตลาด เอ่อ จะมักจะเลือกใช้กันนะครับ แต่ใจความสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าลูกค้ามักจะเลือกซื้อสินค้าหรือบริการบางอย่างที่มีบุคลิกคล้ายกับตัวเอง หรือว่ามีเนื้อหาบางอย่าง กิมมิคบางอย่างที่เชื่อมโยงกับชีวิตของเขาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราลองนึกว่า เอ่อ บางแบรนด์ใช้พรีเซนเตอร์คนนี้ บางแบรนด์ใช้พรีเซนเตอร์วัยรุ่นนะครับ บางแบรนด์ใช้พรีเซนเตอร์เป็นคนวัยทำงาน เป็นผู้หญิงผู้ชาย อาชีพการงานแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ครับจะสะท้อนบุคลิกบางอย่างออกมา การใช้ Presenter หรือว่า Brand Ambassador เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากของการสร้างบุคลิกให้กับแบรนด์ เพราะว่า แบรนด์จะ ได้รับความนิยมแค่ไหนเนี่ยจริงๆแล้วยังไม่สำคัญเท่ากับว่า เขา ได้นำเสนอตัวเองในแบบฉบับที่เขาต้องการกับลูกค้าในกลุ่มเป้าหมายของเขาหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นการเป็นที่จดจำ ก็ต้องเริ่มมาจากการมีบุคลิกที่ไปสอดคล้องเชื่อมโยงกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายด้วยนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของบุคลิกเนี่ยมีเรื่องของ sense หรือว่าประสาทสัมผัสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะครับ ประสาทสัมผัสเนี่ยต้องบอกว่าก็มีทั้งรูปรสกลิ่นเสียงนะครับสิ่งเหล่านี้ช่วยประมวลให้เกิดภาพทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง แบรนด์สักแบรนด์หนึ่งที่ เรา มักจะมี perception กับเขา ผ่าน sense บางอย่างนะครับขอยกตัวอย่างแบรนด์บาร์บีคอนนะครับ นอกจากมังกรตัวเขียวๆใหญ่ๆที่ตั้งอยู่หน้าร้านอาหารแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องของน้ำจิ้มอีกนะครับที่ทำให้พวกเราเนี่ย รู้สึกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ใช่ไหมครับ อันนี้คือประสาทสัมผัสที่เกิด ผ่านรส ในการได้ชิมได้กินใช่ไหมครับ ยังมี แบรนด์น้ำหอมยี่ห้อหนึ่งด้วยครับอย่าง Chanel นะครับที่เมื่อเราเดินเข้าช็อป Chanel เนี่ย เราอาจจะได้กลิ่น น้ำหอม Chanel Number ไฟว์ ซึ่งเป็นกลิ่นที่เหมือนกับ เป็น signature นะครับที่ทำให้คนจดจำได้แล้วก็รู้สึกว่าได้กลิ่นนี้แล้วเนี่ยไม่ได้นึกถึงแบรนด์อื่นเลยนอกจากแบรนด์ Chanel อันนี้เป็นประสาทสัมผัสที่ผ่านทางกลิ่น นะครับ ต่อมาเนี่ยการรับรู้หรือว่าจดจำแบรนด์ในรูปแบบของเสียงก็มีนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าการทำ music marketing เนี่ยเป็นที่นิยม ถ้าเรา นึกถึงเนื้อเพลงเพลงหนึ่งนะครับ กินอะไรกินอะไรกินอะไรไปกิน อ่ะทุกคนคงตอบถูกนะครับ กินอะไรไปกิน เอ็ม เค ถ้าขึ้นประโยคนี้มาเนี่ยเราแทบจะใส่ทำนองแล้วก็ร้องตามได้เลยแบบ auto ใช่ไหมครับ หรือ เพลงอย่าง หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อ่ะ เซเว่น อีเลฟเว่น ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะครับ เพลงหรือทำนองเหล่านี้ยังอยู่ในใจของเราเพราะเรามีภาพจำเรา รับรู้แบรนด์นี้ผ่านประสาทสัมผัสด้านการได้ยินไปแล้วครับ หรือแม้กระทั่งรถไอติมบางยี่ห้อนะที่เราแบบมักจะได้ยินเสียงเขาเปิดเวลาเข้ามาถึง หมู่บ้านหรือซอกซอยต่างๆเราก็จะนึกถึงแบรนด์ไอติมแบรนด์หนึ่งเสมอๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ประสาทสัมผัสหรือว่า sense เกี่ยวข้องกับการสร้าง perception มากๆนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sense เรื่องของบุคลิกภาพนะครับ อารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ภาพลักษณ์ ของตัวแบรนด์เนี่ย ล้วนแต่ ส่งผลนะครับ แล้วก็หลอมรวมออกมาเป็นการรับรู้ที่จะส่งผลให้ลูกค้าเนี่ยมีต่อแบรนด์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าพูดกันง่ายๆนะครับว่า ลูกค้าจะรับรู้แบรนด์ของเรายังไง ก็อยู่ที่ว่าเราสร้างองค์ประกอบต่างๆ ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ยังไงบ้างนะครับ การมี Brand Perception ที่ชัดเจนและโดดเด่นนะครับ จะทำให้ ลูกค้าสามารถเชื่อมกับแบรนด์ได้ และเมื่อลูกค้าเชื่อมกับแบรนด์ได้ เขาก็จะสนับสนุนนะครับ ผลักดัน บอกต่อสิ่งดีเกี่ยวกับแบรนด์ของเราไปยังคนรอบๆข้าง เพราะฉะนั้น อิทธิพลที่เกิดจาก Brand Perception ที่ดีเนี่ยส่งผลให้เกิดการเติบโตทางธุรกิจในทางอ้อม อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเดิมที่เคยสนับสนุนเราอยู่แล้ว หรือว่าลูกค้าใหม่ที่จะ ดึงดูดเข้ามาเพื่อสร้างการเติบโตเนี่ย เราก็สามารถที่จะสร้าง perception ที่ดีกับลูกค้ากลุ่มเหล่านี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมดที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง Brand Perception นะครับ ถ้าคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย มาทำให้ Digital Marketing เป็นเรื่องง่ายด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ